สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน จอยจะทำน้ำยาขนมจีน น้ำยาป่าจ้ะทุกคน นะใส่ปลา จอยได้อบปลาไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าเพิ่งแกะ มีก้างอยู่ แกะไม่ค่อยนั่นหรอกจอยนี่เป็นอะไรที่แกะ มันแกะไอ้ เนื้อปลา มันต้องแบบ ใจเย็นๆเนาะจอยแบบ ไอ้นี่เพื่อนๆขาไม่ดี นั่งลำบากไง แมงวันก็เข้ามากวนทีนี้โอ้โห ไอ้นี่ใหญ่เลย ทำเท่าที่ทำได้นี่แหละจ้ะทุกคน กินก็ระมัดระวังเอา ตอนต้ม พวกพริกเนี่ยจอยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะเพื่อนๆนะ มันไอ้นี่มันจะคลิปมันยาว จอยใช้ปลาสองตัว ปลากระพงจ้ะนะจอยใช้ปลากระพง ปลากระพงทะเลอะ แมงวันก็เริ่มมาละ ตำเนื้อปลา งวดนี้ไม่ ร้อยไม่ใส่กะทิหรอกทุกคน ลองทำแบบน้ำยาป่าดูจ้ะ จอยก็ได้ต้มไอ้ข้อไก่เอาไว้ด้วยจอยไม่มีเท้าไก่เนาะ จอยก็ใส่ไอ้ ข้อไก่ลงไปจ้ะที่ว่าเพื่อนฝรั่งจอยให้มานั่นแหละเพื่อนๆ เราก็มาทำ เมนูที่เราต้องการนะจ๊ะ ตำให้มันนี่มันจะได้ฟูๆ น้ำซุปมันเยอะเกินไปหรือเปล่าจอยก็ไม่รู้ นะ มันไอ้นี่เพื่อนๆมือจับอย่างเงี้ย แล้วก็เติมเกลือ กับผงชูรสลงไปละ เปิดไฟให้มันแรงหน่อย จอยก็ ตามองเห็นก้างก็ หยิบก้างออกอย่างนี้ทุกคน ให้มันเดือดๆก่อน ผักออกมา ต้มข้าวโพดทิ้งไว้ด้วยนะเนี่ย ใบมะกรูดอยู่ไหน ใบมะกรูด ใส่ใบมะกรูดกับต้นหอมลงไปด้วย
จอยก็ทำง่ายๆสไตล์ของจอยจ้ะทุกคนเนาะ ทำแบบว่า ง่ายๆอ่ะเพื่อนๆ เพราะว่าอยากกินไง ก็มาเลือกวันที่ทำแบบวันที่ว่าอากาศร้อนแมงวันเยอะด้วยทุกคนเอ้ย ยิ่งเขาไอ้แมงวันอ่ะ ยิ่งเขาได้กลิ่นไอ้น้ำปลาร้าทุกคนกลิ่นคาวปลาน้ำปลาร้านะ โอ้ยบินกันเข้ามา ขนาดเราไม่ได้เปิดไอ้หน้าต่าง แบบว่าให้มันเป็นช่องกว้างๆนะ แค่แง้มๆเอาไว้อะ ตะเกียกตะกายแบบว่ามุดเข้ามาเพื่อนๆไต่เข้ามามุดเข้ามา แล้วทีนี้ยามที่เราเปิดประตูกว้างๆเนาะ เขาไอ้นี่เพื่อนๆเปิดประตูแบบว่าให้เขาบินออกไปไม่ยอมบินหน้าโง่หน้าโง่ แมลงวันเนี่ย ตอนเข้ามานี่เข้ามาได้เนาะไอ้ช่องเล็กๆ แต่ไอ้พอเราเปิดประตูหน้าต่างสักกว้างให้บินออกนะ บินชนกระจกดังตึ้งตึ้งตึ้งเลยเพื่อนๆช่างหน้าโง่มากเลยครับแมลงวันอันนี้ตอนนี้นำเสนอเรื่อง ด่าแมลงวันแล้วเพื่อนๆมันน่าโง่จริงๆเพื่อนๆ แล้วตอนเข้านี่ฉลาดมากเลยตะเกียกตะกายเหมือนกับซอมบี้พยายามมุดเข้ามาอย่างเงี้ย แต่พอเราเปิดเนาะเปิดประตูสักกว้างหน้าต่างทุกบานนี่ไม่บินออกอะ ต้องให้เราจัดการขยี้อย่างเดียวทุกคน นี่จ้ะเสร็จแล้วก็หน้าตาประมาณนี้ทุกคน กว่าจะเสร็จนี่ก็โอ้ย มันได้กลิ่นปลาร้าเพื่อนๆปลาไม่ได้คาวหรอก แต่ว่ามันของพวกนี้ไม่ได้กลิ่นพวกไก่พวกอะไรพวกปงพวกปลาพวก ของที่มีกลิ่นมันก็มา แล้วยิ่งช่วงนี้นะอังกฤษโอ้ยเพื่อนๆเอ้ย แมลงวันมันเยอะเนาะ จอยอยากจะกินแบบนี้อย่างนี้นะเพื่อนๆนะน้ำใสๆอย่างนี้แต่อร่อยเพื่อนๆอยากกินมานานแล้วจอยเลยเออวันนี้ทำกินสักหน่อยเถอะ ได้โอกาสเลย
อร่อยทุกคน อร่อยตามสไตล์ของจอยมันต้องนัวกว่านี้สักหน่อยไง ช่างมันเถอะแต่ว่าถามว่าเผ็ดไหมเผ็ดอยู่ มันต้องนัวกว่านี้สักหน่อย มันไม่นัว นี่ radish ที่ไปซื้อมาทุกคนเนี่ย หัว radish เห็นไหมเนี่ย ล้าง แล้วแหละจะกินทั้งใบเลย นี่หัวค่ะ กรอบ พันขาว ไอ้ช่วงอันไหนอากาศดีๆเอยแบบว่าไม่ร้อนเนี่ยไม่ทำนะช่วงที่แมงวันไม่เยอะเนี่ยไม่ทำนะไอ้เมนูที่มีปลากลิ่นแรงๆจอยนี่เป็นบ้าอยู่ มาทำตอนช่วงที่แบบ เขาเรียกอะไรทุกคน แมงวันเยอะ <laughs> เรียกวันผิดนะ ร้อนวันนี้ร้อนอบอ้าว จอยจะเล่าเรื่องน้องแอนด้วยเมื่อวานลูกก็ มาบอกว่าแม่ฉันคงจะได้ย้าย ฉันยังไม่ได้ย้ายออกเดือนหน้านี่แล้วนะ ยังหาบ้านไม่ได้ อาจ จะเดือนกันยา ไอ้ตรงที่มันมีก็ไม่เอานะ จอยไม่เข้าใจแฟนลูกสาวจอยเพื่อนๆไม่เข้าใจความคิดเหมือนเด็กอยู่เลยไง แต่ว่าเรื่องของเขาแหละ พูดไปก็ไอ้นี่ นั่นก็เปล่าๆโตแล้วมันขึ้นอยู่กับลูกเราด้วย อร่อย มาบอกให้ว่าเขาไม่ได้ ว่าอันนี้ไม่ได้ย้ายออก บ้านมันมีให้เช่าอยู่ในเมืองที่จอยอยู่เนี่ยไม่เอากันไง ไอ้น้องแอนจะเอาอยู่นะทีแรกน้องแอนบอกถ้าหาไม่ได้อีบ้านหลังที่ว่า อยู่ไอ้บ้านหลังที่ อยู่ที่ยอร์กหลังสุดท้ายไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ไปดู 3-4 หลังเขาก็ไม่ให้เนาะเพราะเราไม่เคยมีเครดิตในการเช่าอ่ะเขาจะไม่ให้ไง นางก็เลยบอกว่า นางว่าถ้าไม่ได้ก็จะเอาบ้าน เนี่ยขึ้นบนเนินไปเนี่ย2 ห้องนอน มีการเด้นมีลานจอดรถ ก็เจ้าของเดียวกับที่ป้าจอยเช่านี่แหละ แฟนนางไม่เอาแฟนนางไม่อยากจะอยู่เมืองทัด อยากจะไปอยู่ในตัวเมืองลีดเมืองยอร์กอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวเองไม่ได้ช่วยแฟนหา มีแต่น้องแอนวิ่งคนเดียวอะ แล้วบอกน้องสาวเขานะ ตัวเองก็งานอยู่คือก็ไม่คิดว่ามันอยู่ไกลบ้านอะทุกคนที่ทำงาน ถ้าไปอยู่เมืองโฮลิเกตอะ มันไกลที่ทำงานนะมันไม่คุ้มกับค่าน้ำมันรถ หิมะตกทำไงสโนว์ไอหิมะตกถนนลื่นมาทำงานไม่ได้ทำยังไงจริงไหม ไม่คิดไง น้องแอนก็เห็นก็ ไอ้นั่นกันอยู่ ไม่พอใจ อยู่ ไม่พอใจแล้วไม่พอใจแฟนเขานั่นแหละ แต่ไม่พอใจเขาก็เป็นแฟนกันนะก็ดีกันเนาะ เลือกกันเป็นแฟนกันแล้วก็ทำไงได้อะ ทำอย่างนี้แหละ ถ้าไม่รู้จักตัวทำไงได้ทุกคน เขาก็แค่ว่าแฟนลูกนะ เราไม่มีสิทธิ์ไปบอกหรอกนะ บอกได้แต่ลูกเราไง อ๋อ มาเดี๋ยว <coughs> เห็นน้ำใสๆอย่างเงี้ย เผ็ด นั่น เห็นไหมล่ะ ถ้าจะเอาถ้วยเล็กมานี่เพื่อนๆ ไอ้กระเด็นไปทั่ว มันเป็นจะเอาถาดใส่แล้วเนี่ย เราไม่เคยมี พูดถึงเรื่องลูกอีกก่อน เราก็บอกลูกนะว่า พวกเธอมันไม่เคยมีเครดิตในการเช่าบ้านอะนะ มันจะยาก เราไม่มีเครดิต เราไม่มีเครดิตอะ เขาต้องดูไง เราเคยผ่านการเช่าบ้านมาไหม แล้วดูหน้าเด็กๆอย่างเงี้ย เขาไม่ค่อยไว้วางใจว่าจะมีเงินมาจ่ายค่าเช่า <laughs> ฮะ ซดน้ำค่ะ ยืนทำนานอยู่นะเนี่ย กว่าจะเสร็จแต่ละขั้นตอน อยากกิน ข้อไก่ เท้าไก่ไม่มีก็กินข้อไก่ไป เมืองไทยเนาะหากินง่ายทุกคน เช้าจอยก็ปั่นผ้าแล้วก็ผ้าออกไปตาก ตากผึ่งมันให้แห้งไวๆ ตอนนี้ก็คือทำงานบ้านเองได้อะ ไอ้พวกตากผงตากผ้าแต่ว่ายังก้มๆเงยๆแบบทำความสะอาดนี่ยังไม่ได้จ้ะนะทุกคนนะ มันหน้ามืดล้มอีก เลดี้ นี่มา กรอบ อันนี้ก็จะ อีกครึ่งชั่วโมงก็จะเที่ยงแล้วทุกคน ข้าวเช้าจอยด้วยเนี่ย ข้าวเช้าข้าวเที่ยง ตอนเย็นๆไม่ค่อยกินอ่ะ ตอนเย็นๆไม่ค่อยกินอ่ะ มันร้อน เลยไม่ค่อยอยากกินอะไร ไม่เติมพริกผงพริกผงอ่ะ <laughs> มันไอ้นี่ มันเผ็ดอ่ะ เรากินอีกคำสุดท้าย แล้วก็ขอตัวลาแล้วจ้ะทุกคน คลิปมันจะยาว ใครจะมานั่งดูคลิปยาว น้อยคนนะจริงๆ ถ้าคนดูจอยจบนี่แสดงว่ารักจอยอะอยากแบบอยาก support จอยแบบดูจนจบอะ แต่ก็เข้าใจนะ ถ้าว่าเลย 10 นาทีขึ้นไปก็มันก็นานเกินเนาะคนเราก็มีภาระหน้าที่ต้องทำนู่นทำนั่นทำนี่จะมานั่งดูเราจบ <laughs> มันก็ไม่ใช่เหมือนกันเพราะไม่ใช่หน้าอะไรใช่หน้าดูไงนั่งกินข้าว ดูคน กินข้าวพูดอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ย เออมันไม่ได้มีอะไรได้สาระไงทุกคนก็เข้าใจอยู่แหละ คำใหญ่ๆ โอเคจ้าทุกคนยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย